สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกากๆกับ Icecyvictory ตามเช่นเคยนะครับ วันนี้ มีอะไรสุดพิเศษรู้ไหม คือวันนี้ผมจะมาไลฟ์สดเว้ย ไลฟ์สดผ่านกลุ่มโอเดนย่า แกะแพ็คโอเดนย่านะ เป็น Saint Seiya นะ การ์ด Saint Seiya ก็เนี่ยผมเตรียมกล้องไว้แล้ว คลิปวันนี้ก็อาจจะไม่ได้คุยกับกล้องสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะ เป็นการคุยกับไลฟ์สดมากกว่านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มไลฟ์กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคไหมไป เอาละครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน ก็ วันนี้จะมาไลฟ์สด แกะ2แพ็ค พอดี แถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีครับ ก็เลย ฝากพี่ภาณุซื้อ <laughs> พี่ภาณุน่าจะรู้จักกันหลายคนนะครับ ก็เขาก็อยู่ในกลุ่มนี่แหละครับ พี่ภาณุอยู่แถวทุ่งคุแถวประชาอุทิศอะครับ ก็ได้มา2แพ็คให้พี่เขาส่งมาให้นะครับ เขาซื้อมาให้ ก็ส่งมาให้น้อง แกะเลย แพ็คแรกนะครับ นี่ เดี๋ยวแกะครบทุกไอ้นี่ก่อนนะ ครบทุกอัน แล้วค่อยมาแกะทีเดียว เลย
You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
ก็ เรียกอะไร ถ่ายครั้งแรกนะครับ <laughs> นี่มาใกล้ละ มาใกล้ๆกัน รักกันหน่อยมา นะครับ แรก ก็
If you wanna have a good time,
ฝั่งไหนนะที่มัน ฝั่งนี้ป่ะที่มันจะเป็นวิบวับถ้าแกะออกมา ใช่ไหม ฝั่งนี้ใช่ไหม นี่ครับ ก็อีกฝั่ง การ์ดธรรมดา ใช่ล่าสุดมันแตกไปแล้วครับ SSR โอเคครับ ซองต่อไป โอเคใช่อันนี้ก็คือฝั่งธรรมดานะ อีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บ โอ้เห็นมุมแล้ว แช่ การ์ดธรรมดาครับ นี่ ไปอย่างรวดเร็วเลยครับเพราะเดี๋ยวมันดึกแล้ว <laughs> นี่ฝั่งนี้การ์ดธรรมดานะครับ เสียงเบาค่อนข้างเบา โอเคพี่ขอให้เปิดได้ SR ครับSR ก็คุ้มแล้วครับ ได้ยินชัดเจนยังพี่เสียง โทรศัพท์น้องไม่ค่อยดีด้วยแหละ นี่ เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยเหลืออีก5การ์ดบิทบ็อกจะหันหลังให้เราใช่โอเค นี่ก็ธรรมดาก่อนนะครับ ปึ๊บ ฟึบ มา ขอทองก็ได้ไม่ต้อง SSR อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวนึงนะ อันนี้น่าจะวิบวับแล้วแหละ ดังขึ้นแล้ว โอเคพี่วิบวับแล้วแหละอันนี้ วิบวับละ ดูซิว่าจะเป็นอะไร ฟึบโอ้ยได้ใบที่ชอบเลย ได้ใบที่ชอบเลยเป็น การ์ดใบนี้คือเป็นอะไรนะ R ป่ะ RR นี่ใบนี้ที่อยากได้เหมือนกันนะ ชอบเลย นี่ ได้ใบนี้มาครับ RR ใช่ ลายมันจะดูยากๆนิดนึงผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ยแต่ใบนี้ผมอยากได้อยู่แล้ว เคยบอกพี่พานุอยู่ว่าอยากได้ใบนี้ โอเค แต่เห็นเขาบอกว่าบางทีก็จะมีวิบวับวิบวับ2ใบในแพ็คใช่ไหม งั้นเรามาลุ้นวิบวับ วิบวับสองใบในแพ็คดีกว่า สวยเลยเนี่ย ใบเนี้ยโหผมเก็บแน่นอน ใช่พี่สวยจริง โอเคมา ได้มาแล้ว1ใบนะครับ เรามาลุ้นใบที่2 มันต้องมีใบที่2บ้างแหละ เดี๋ยวโมเดลจะตามมา <laughs> ใจเย็น ตู้เต็มแล้วพี่ โมเดลอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวพึ่งนะ อ๋อ ไม่ใช่ ตกใจนึกว่าวิบวับมาอีก การ์ดเอ็นธรรมดานะครับ ใช่ ในแพ็คมันมีหลายใบ เขาบอกกันเยอะอยู่ว่าแบบบางทีมันมา2วิบวับ บางทีก็เอ็นล้วน ผมลุ้นไม่เอาเอ็นล้วนก็พอแล้ว ฮึบ ไม่วิบวับครับ ขอบ บางแพ็คมี3ใบ โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะ ใครได้ไปอ่ะ แต่ใครที่แม่งแบบบางแพ็คมีเอ็นล้วนอย่างเงี้ย ก็ซวยไป ห่อสุดท้ายแล้ว ชอบมาให้ตื่นเต้นตลอดเลย <laughs> โอเคครับ ไปแล้วครับ แพ็คแรกนะครับ ก็ได้เป็น ใบนี้มานะครับ เป็นใบอะไรอ่ะ 098 098 ใบนี้ สวยเลย มา เดี๋ยวมาอีกแพ็คหนึ่ง อีกแพ็คหนึ่งครับ มีให้ดู เอาเนี่ย มาลุ้น เรามาลุ้น เราไม่ต้องลุ้น SR ละ เราลุ้นว่า แพ็คนี้ จะมีวิบวับกี่ใบ หรือจะโดน N ล้วนดีกว่า <laughs> SSR มันหวังสูงไป เขาบอกว่า SSR อย่าหวังครับ เดี๋ยวมันจะมาหาเราเอง ใช่ไหม SR บางทีมันจะมาหาเราเอง อันนี้แพ็คที่2นะครับ ก็เป็นล็อตวันที่5เดือน7นะครับ 2022 T25 นะครับ T25 อันนี้นะครับ ทองมาทองมาทองครับพี่ ขอให้มันมาจริงๆพี่สาธุสาธุ นี่ก็คือการ์ดธรรมดานะครับ เฮ้ยตัวนี้ผมชอบนะเท่ดี แต่ละตัวผมไม่ค่อยรู้จักเลยเนี่ย <laughs> เกิดไม่ทัน แต่เคยดูอยู่บ้างแต่จำไม่ค่อยได้ครับมันเด็กมาก ไม่เหมือนดราก้อนบอล โอเค ฮึบ อ้าวโอ้โห ใบแรกวิบวับเลยพี่ ใบแรกวิบวับเลยอ่ะ เนี่ยเห็นเงาเงาไหม เนี่ยงงมาก ถ้า SR มาผมกรี๊ดเลยเนี่ย เอางี้กว่า ถ้าสมมุติผมได้ SSR นะ กลางไลฟ์นะ ถ้าผมได้ SSR นะ ผมแจกใบนี้เลย แจกใบนี้ในกลุ่มดาวนาเมกเลย ผมแจกใบที่ผมชอบเลย ถ้าผมได้ SSR นะ ผมแจกเลยใบนี้ โอเค มาลุ้นว่าจะใช่ไหม ฮึบฮึบ อ้าว <laughs> พี่ <laughs> สงสัย อย่างอ่ะ ได้ใบซ้ำ เก็บไว้ลุ้นไม่ทันแล้วพี่ ได้ใบซ้ำมานะครับ 2 แพ็คนี้ เป็นใบที่ผมชอบ มันคงคิดว่าผมชอบอะนะ คงคิดว่าผมชอบแล้ว โอเคครับ แพ็คที่2ก็ได้เหมือนใบเดิมนะครับ นี่ ใบเดิม 2 สาขาห่างกันคนละโยชน์เลยนะ ใช่พี่ นี่ไง 2 สาขา มันค้ากันไง ถ้าไว้สาขาเดียวเดี๋ยวคนได้ใบซ้ำหรือเปล่าพี่ โอเค มาเดี๋ยวแกะที่เหลือต่อ 2 ใบ เฮ้ เดี๋ยวมันต้องมีแตกใบที่2มาเชื่อผม ธรรมดาครับ ฮึบ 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 ขาธรรมดาครับ เปิดไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไรพี่ผมได้ใบที่ชอบ2ใบก็ถือว่าโอเคแล้ว ไหน ไหนทอง เฮ้ยใบนี้รู้สึกแข็งๆว่ะ ใบนี้รู้สึกแข็งว่ะ มีแต่ทองชุดทองทั้งนั้นเลยเนี่ยพี่ชุดทอง ใบนี้รู้สึกแข็งๆอ่ะ ทำไมมันรู้สึก เอ้าเปิดไปแล้วโดนไปแล้ว <laughs> โอเคครับ แจ็คพอตจับได้แกะซองแรกเจอวิบวับเลยนะแพ็คที่2นี่ครับ อันนี้ผมยังไม่มีใบธรรมดานี้ผมยังไม่มี ธรรมดา2ใบนี้นะครับ พอเจอวิบวับเร็วคนก็หายเลยครับนะ ชึบ ธรรมดาครับ
Do it, baby, just like that. Yeah. I'll be waiting till you're ready. Yeah. I wait as long as it takes. I'll be waiting till you're ready. Yeah. 'Cause I see the way you're winning. You got something that inspires everyone who's lost their vision. You got something that everyone is craving. I'm just wishing I can be with you. I feel like I need you in my arms.
คือ
Something about the way you look when you sip your chai. You got
ใบสุดท้ายนะครับ
Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no
โอเค ตามโควต้าครับ แพ็คละใบนะครับ ได้2ใบนี้ ได้2ใบ โอเค แต่ผมชอบซองสวยดี โอเคครับ ก็ไลฟ์สดเป็นที่เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้โห แสงไฟเยอะเหลือเกิน ก็ได้2ใบนี้มา เป็นใบซ้ำ โอเค เฮ้ย แต่สวยนะ RR ขายต้องขายแหละ อะไรนะ <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าใครอยากให้รีวิวโอเดนย่าเปกาซัสอีกก็คอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยซื้อนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ชอบดราก้อนบอลเหมือน ไม่ชอบเปกาซัสเหมือนดราก้อนบอลนะครับ ก็ เอ้ย ไม่ชอบเปกาซัส ไม่ชอบ Saint Seiya เหมือนดราก้อนบอลนะครับ ก็อาจจะซื้อบ้างบางครั้งบางคราวนะครับ ก็ซื้อทีละแพ็คนะครับ หรือไม่ก็ซื้อทีละ 2-3 ห่อ เดี๋ยวรอบหน้าผมถ้ามันวางขายแล้วผมจะลองซื้อแบบบนเชลฟ์ดูมาสัก 4-5 ห่อแล้วกัน ดีไหม แบบลุ้นไปเลยว่าจะได้วีวับหรือไม่ได้วีวับนะครับ แต่บทเรียนก็มีอยู่นะครับ ซื้อบนชั้นเมื่อ part ที่แล้วของดราก้อนบอลน่ะ ซื้อบนชั้น 20 กว่าห่อได้วีวับไปเดียว <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up when you feel alone, 'cause I can't do without it. Tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored. So in motion, I need more. I'm not your ordinary girl. No, I'm not.